บัดนี้จะตอบเป็นทางการ คำถามแรก <laughs> คำถามแรกเขาถามมานะพี่น้องเอ้ย ทักแต่ผู้อื่น ทักแต่ผู้อื่นนั่นเคยเบิ่งมือฮอด <laughs> เขาถามนะ อันนี้ฉันเป็นคนตรงนะ ฉันบ่ว่าดอก ถามหยังมาก็ถามมาโลด เขาถามว่าทักแต่ผู้อื่นสิไปมื้อนั้น สิไปมื้อนี้ สิไปเดือนนั้น สิไปเดือนนี้ ทักแต่ผู้อื่นน่ะ เคยทักแม่เจ้าของบ่ เคยพี่น้องเอ๋ย เคยบ่เคย เจ้าจั่งคือบ่ได้ติดตามฉันซื่อๆ ฉันทักแม่เนี่ย ตั้งแต่ฉันอยู่นอร์เวย์เด้ แม่ฉันเข้าโรงพยาบาล ฉันก็ทักว่าให้เวลาแม่ 3 เดือน ฉันก็ทักไป ซึ่งทักไปเนี่ย ผู้อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้อ่านเฟซอ่านไลน์นั้น คือฉันบ่ได้โพสต์ลง แต่ว่าฉันเว้าโทรศัพท์โดยตรงกับคนบางคน หรือว่าคนในหมู่บ้าน หมู่บ้านห้วยนากานั่นแหละ ผู้ใดก็ซ่างหัวมันเถอะ ว่าแต่มันจำคำเว้าของฉันได้ก็เอาละ พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย ฉันขอย้ายขาฉันก่อน <laughs> บ่ได้ย้ายคือปกเด้งเด้อ มันนั่น กล้องอันนั้นมันบ่ได้จังหวะ ฉันได้จังหวะว่าซั่น กล้องอันนั้นมันบ่ได้ อันนี้ฉันก็เลยต้องเลื่อนมา เลื่อนมาให้มันได้เต็มคือกัน ฉันบอกคนในหมู่บ้านนั่นแหละ ส่วนมากก็สิเป็นลูกเป็นหลาน ส่วนมากก็เป็นญาติพี่น้อง เพราะว่าคนอื่นเขาก็บ่ได้มาเข้าใจเฮาน่ะนะ บอกได้เขาก็บ่ได้มาออนซอนเฮาดอก ฉันบอกเนี่ย ฉันทักอยู่ตั้งแต่นอร์เวย์นะ ว่า แม่เนี่ยต้องทำใจนะ ฉันบอกญาติพี่น้องนะว่าต้องทำใจตั้งแต่ก่อน 3 เดือนนะ ผู้ลางคนนั่นบ่เชื่อดอก บ่เชื่อ ผู้ลางคนน่ะว่าฮอดฉันเนี่ย จงใจแช่งให้แม่ตายจั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซี้จั่งซั้น เว้าแต่คำดีๆ สมัยนี้มันคำโบราณน่ะ ถ้าคนจะอยู่น่ะ เราก็ต้องบอกว่าอยู่ ถ้าคนสิไปแล้วเฮาบอกว่าอยู่ มันก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย มันก็ตั๋วกันนั่นแหละ แล้วบัดนี้ฉันก็บอกว่าแม่ฉันนะ ฉันบ่ได้ไปทักผู้อื่นนะ ทีแรกนะ <coughs> 3 ปีกว่ามาแล้วล่ะ ฉันบอกว่า ผู้ใดสิเครียดให้ฉันก็ซ่าง <coughs> ฉันเว้าจั่งซี้เด้ เพราะว่าแม่เนี่ย ให้เวลาบ่เกิน 3 เดือน แล้วเป็นนั่นเป็นนี่ฉันก็รู้อยู่ว่า เกี่ยวกับร่างกายของเพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นเกี่ยวกับมะเร็งในลำไส้ส่วนหนึ่งของเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ว่าเป็นนู่นนี่นั่น น้ำดีน้ำโผ อะไรสารพัดอย่างนั่นแหละ แต่หาลางเทื่อก็หมอก็บ่ได้บอก 100% หรอก ว่าสินู่นนี่นี่นั่นโรคอะไรนั่นหมอก็บ่ได้100% ก็เขาว่าถุงน้ำดีก็น้ำดีไปแต่ในความรู้สึกของเฮาเนี่ยเพิ่นเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายก็แล้วกันนะแต่ว่าก็คือว่ามะเร็งเนี่ยมันหลายมะเร็งเด้มะเร็งฉุกเฉินมะเร็งกระทันหันมะเร็งเม็ดเลือดมะเร็งซึ่งคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยหนึ่งขั้นผู้ใดเป็นเกี่ยวกับร่างกายกะผมล้นหรือว่าให้คีโมนู่นนี่นี่นั่นแต่ว่าฉันเบิ่งแล้วนะเพราะว่าเพิ่นนี่ในข้างในของเพิ่นเนี่ยเม็ดลงเม็ดเลือดอีหยังสารพัดอย่างเนี่ยสิซ่อมแซมได้บ่อีหยังบ่เนี่ยลูกฉันก็ฮ้องกระดอกกระเดเด้อแต่ฉันเบิ่งแล้วมันบ่ได้มันไม่ได้ <coughs> วาระเข้าไปซ้ำนั้นคันวาระเข้าไปหลายกว่านี้แล้ว <coughs> ฉันก็ <coughs> สิให้หมอรักษา <coughs> ถ้าฉันเว้าเรื่องผีเรื่องสางแล้วมันสิเป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยหั่นละบัดฮอดไสแล้วหือ <coughs> เอาต่อนะโอ้ได้พี่น้องเลยเสียงมันจะไปไม่ได้แล้วนะมันเป็นของมันเองเด้พี่น้อง <coughs> มันเป็นของมันเองมันจะมีเหมือนกับเสียงอื่นออกมาน่ะมันจะมีเสียงหาเรื่องเที่ยเสียงคนแก่เนี่ยเสียงนู่นเสียงนี่นะมันจะออกมาของมันต้องเฮาก็ <coughs> พยายามคุมไว้นะพยายามคุมไว้พยายามจะเอาเสียงเราออกให้เป็นปกตินะปกติแต่ว่ารักษาบ่ได้แต่ว่าช่วงที่ยืดระยะเวลานี่ก็คือไปผ่าตัดมาแล้วนู่นนี่แล้วทุกคนก็เห็นไหมผู้จัดการบอกว่ามันต้องรอ3เดือนขึ้นไปก่อนรอ3เดือนขึ้นไปก่อนก็ให้ในปีนั่นละแต่บัดนี้ไปผ่าตัดมาแล้วนู่นนี่นี่แล้วให้น้ำกงน้ำเกลือนู่นนี่นี่นั่นแล้วซื้อบ่เป็นหยังก็เลยบอกว่ากูให้เวลา3เดือนนะซุมสูคือบ่รอบ่รอ3เดือนกว่าๆเนี่ยกูให้เวลาไปแล้วมึงสิมาถามหยังผู้ลางคนนั้นว่าซั่นนี่กำหนดวันเดือนแม่ตายนะซึ่งฉันกำว่าสิกำหนดเดือนแม่ตายอีหยังผู้อื่นนู่นนี่นี่นั่นฉันก็ยังกำหนดวันเจ้าของสิตายได้มันขึ้นอยู่กับฉันนี่แหละ แล้วให้เตรียมใจนู่นนี่นี่นั่น ว่าผู้ลางคนก็บ่เชื่อ ผู้ลางคนก็บ่เชื่อ ก็โอเค ปล่อยตามกาลเวลา บัดนี้อยู่โดนๆ เด้อ บัดนี้อันผู้อยากให้อยู่นั่น หนึ่งก็บ่ค่อยมาเบิ่ง สอง นู่นนี่นี่นั่น ภาระค่าใช้จ่ายขึ้นมาเป็นตับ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 ในระยะต่อมาเนี่ย บัดนี้ผู้อยากให้อยู่นั่นก็ ผู้อยู่ไกลนี่เว้าก็บ่พ้นผู้อยู่ไกลคือเก่านะ บ่พ้นผู้อยู่ไกลคือเก่า บ่พ้นผู้เว้าหลายคือเก่า บัดนี้ครบ 3 เดือนแล้วนู่นนี่นี่นั่น เพิ่นก็จากไป จาก 3 เดือนกว่าๆ เนี่ยแล้วเพิ่นก็จากไป <coughs> ก็บ่ทรมานดอกพี่น้อง เพราะว่าฉัน ช่วงที่เพิ่นจากไปนั้น ฉันพยายามที่จะ หนึ่ง เน้นธรรมะเยอะๆ อัดใส่สองหูนี่ นู่นนี่นี่นั่น พยายามทำให้จิตใจร่างกายเพิ่นบ่เป็นหยัง บ่ให้ส่องกระจก แล้วก็ช่วงที่เพิ่นตายนะ ช่วงที่เพิ่น ก่อนที่เพิ่นตายเนี่ย เวลาคนไปเฝ้านะ คนที่ไปเฝ้าแล้วให้กำลังใจว่า โอ้ย ผอมจั่งซั้น ผอมจั่งซี้ ผู้ฮ้ายดำกะดำ บาดนี้ไปเว้าให้ผีฟังเด้ ก่อนผีตายนะ ดำกะดำ ผู้ฮ้ายกะผู้ฮ้าย นู่นนี่นี่นั่น เวรกรรมอีหยังข้างขอก ไปเฝ้า ไปเยี่ยม แล้วก็ไปพูดแต่สิ่งที่แย่ๆ ให้เขาซ้ำเติมเขาอะ เว้าให้เขาน้ำตาไหล เว้าให้เขา ซึ่งอันนี้ กรรมมันนำมาแล้วนะ อย่าลืมนะ 3 ปีที่แล้ว ผู้ใดไปเฝ้า ผู้ใดไปเฝ้าคุณแม่ฉันเนี่ยนะ คือคนที่ไม่สบายอยู่แล้วเนี่ย พูดในสิ่งที่ดีๆ ให้เขาฟัง ให้เขาลืม บ่แม่นว่าไปเฝ้าไปเยี่ยมแล้ว เว้าในสิ่งที่แย่ๆ ให้เขา ให้ตายทั้งเป็น ตั้งแต่บ่ทันได้สิ้นใจนั่น อย่าลืมนะ เพราะว่ามันดูสังเกตนะ ว่าผู้ใดเว้านั่น สังเกตตัวเอง ว่าชีวิตตัวเองมันเป็นแบบใดแด่ มีอยู่นั่นแหละ มีอยู่นั่นแหละ คนหมู่บ้านนั่นแหละ แต่ฉันรู้แล้วล่ะก็คือ ชีวิตของเขาก็เศร้าหมอง บ่แตกต่างจากสีหน้าของแม่ฉันนี่ ป่วยดำ คร่ำเครียด บ่มีความสุข บ่ยิ้มบ่หัว คนป่วยมันยิ้มหัวบ่ได้ เห็นบ่ แล้วบัดนี้ชีวิตของเขาเนี่ย ให้สังเกตเด้ ว่าชีวิตของเขานี่ก็จะครึ้ม ซึม บ่มีชีวิตชีวา ไปอยู่ไปเอาบุญน่ะ แต่ก็ไปแบบนั้นล่ะ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยบ่ได้ไปให้กำลังใจ แล้วก็บ่จริงใจกับผู้นั้น บ่จริงใจกับผู้นี้ ไปพอแต่ให้เขาเห็นว่ากูมาแล้วเด้อ แต่กูมานี่ คันว่าบ่เป็นหยังดอก ให้กำลังใจ เดี๋ยวมันก็หาย ทั้งๆ ที่เฮาให้กันได้เนี่ย แต่ว่า จั่งซั้นจั่งซี้ ยกเวรกรรมอิหยังกะดอกกะเดี้ย นู่นนี่สารพัดแนวนั่น ซ้ำเติมให้เขา บาดนี้ฉันอยู่อุดรพู้นเด้บัดเนี่ย เขาโทรมาแล้วเด้อบัดเนี่ยแม่ไห้แล้ว แม่นอนร้องไห้แล้วนะเป็นหยังน้อ เขาโทรมาซ้ำเติม ผู้ลางคนนั่นเว้าโทรศัพท์นำซ้ำเติมเพิ่นได้ยินเด้บัดเนี่ยผู้ลางคนไปเฝ้าเว้าซ้ำเติมเด้บัดเนี่ยน้ำตาไหลเด้ไห้เด้ แล้วบัดนี้ฉัน กลับจากอุดรน่ะ ฉันกลับจากอุดรฉันก็เสียใจอยู่ตั้งแต่อุดรพู้นแหล้วว่าไปเฝ้าแม่ฉันเนี่ยคันบ่เต็มใจไปเฝ้าน่ะ สิไปเฝ้าแม่ฉันเฮ็ดหยังนะฉันก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ ฉันขอตัดคลิปจักหน่อย